วันนี้นุชมาเปลี่ยนลุคตัวเองนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีผมค่ะ เป็นสีบลอนด์หม่นประกายเขียวค่ะ ก็สภาพผมก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีแตกปลายค่ะ แล้วก็ผมแห้งชี้มากเลย แล้วก็แบบว่า โดนเคมีโดนอะไรมาสีก็เริ่มออกแบบทองๆเป็นผมเสียค่ะ หลังจากที่ทำผมเสร็จแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าผมสุขภาพดีมากค่ะ แล้วก็ได้สีตามที่ต้องการมากๆเลยค่ะ แบบชอบมากเลยโกกมาแล้วก็สีเท่ากันทุกเส้นเลยค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะเปลี่ยนลุคตัวเอง แล้วก็อยากจะมีผมสวยสุขภาพดีนะคะ แล้วก็สามารถทำสีได้ ก็อย่าลืมนะคะมาลองใช้กันค่ะ กับผลิตภัณฑ์ ANGELIC นะคะ by L'ANGEL นั่นเองนะคะ ตัวนี้ ไม่เอาไม่ถนัดอันนี้ เชื่อวันนี้ไง